สวัสดีครับ สวัสดีมิตรรักแฟนเพลงตุกตุกทานนะครับ วันนี้เรามาเที่ยวกันบ้านบึงนะครับ บ้านบึงสวน ชาติเมืองชลนะครับ ชาติเมืองชลคนระโนดนะครับ มาอยู่ชลบุรีนะครับ ตอนนี้ก็ ทำการว่านแห่ไปหนึ่งครั้งแล้วนะครับแต่มาแล้วว่าจะได้ปลาหรือไม่ครับ แห่ติดซองนะครับ ว่าจะได้ไม่ได้นะครับ ในสวนก็จะมีลองน้ำนะครับ ลองน้ำ สำหรับรับน้ำแล้วก็ให้น้ำไหลมารวมกันในบ่อนะครับ ในบ่อนี้ก็จะเลี้ยงปลาหลากหลายปลาเบญจพรรณนะครับ นะครับว่ามีปลาบึกกันนะครับปลาช่อนตัวใหญ่ๆนะครับ แต่ว่าก็ไม่รู้ว่าเป็นปลือนะครับ มากับ ล่องลงครับล่องลง นายหัวลง มากับนายหัวลงนะครับผมมาเที่ยวครับ มาเที่ยวบ้านสวนชลบุรีครับ บ้านสวนชลบุรีมีกล้องวงจรปิดด้วยนะครับ กล้องกล้องวงจรปิดกัน ตอนนี้กำลังแต่งแห่นะครับเดี๋ยวอ้าวดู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 นู่ โอ้ขึ้นเร็วขึ้นเลย
อยู่กลางนะ
อยู่ตรงกลาง ต้องป้าเรือลงไปตอดนะพี่จัน อ้าเรืออ้าเรือ อ้าเรือลงไป น้ำไม่แห้งนะครับน้ำไม่แห้งปีนี้น้ำไม่แห้งนะครับ แล้วว่าได้ไม่ได้แต่เดี๋ยวมาได้ติดตามกันนะครับผม กำลังหวานเหอันที่สองนะครับ หวานเหหวานเหนะครับ ไป เดินมาได้กันต่อนะครับตัว มาโต้ย ตรงนี้นะครับ มีตอนข้าม ข้ามเปลียวยักษ์นะครับข้ามเปลียวยักษ์ แต่รู้สึกว่ามันจะเป็นนั้นแต่แล้วข้ามดาดข้ามเปลียว นะครับ ข้ามขี้แมว มีมะม่วง มีมะพร้าวนะครับและแต่ตอนนี้ครับ อ่าตอนจามจุลีนะครับจามจุลีเอ้ยไม่ใช่ไหม น่าจะ คล้ายๆกับจามจุลีไม่ใช่จามจุลีนะไม่ใช่ข้ามหวาน น่าจะไม่ใช่ความหวานนะครับ หรือว่าข้ามหวานแหละอ๋อแต่ก็ข้ามหวานนะครับ ข้ามหวานหรือจามจุลีนะครับ มี มีอันนี้ด้วยนะครับ มีเสาสัญญาณส่ง ส่งสัญญาณไปยังมนุษย์ต่างดาวนะครับ มนุษย์ต่างดาว อุปกรณ์ นะ ก็ไส้ฉังนะครับ ไส้ฉังออกมาทำสวน ไส้ฉังออกมาทำสวนครับ นี่ระบบ นี่ระบบฉีดน้ำนะครับโอ้ วัวสปริงเกอร์ นะครับ มาเล่อีกเอ๊ครับ มาเล่ไปเอ๊นะ มาเล่ ได้ไม่ได้ครับ มาเลยว่าได้ไม่ได้ครับ ได้ไม่ได้
ดีอยู่เลย
ได้ไม่ได้ครับกลับได้ไม่ได้ ได้บอได้บอ แต่งมั้งไหม แต่งมั้งไหมกับป้อม ไม่แต่งเลย เงียบกริบเลย อืม ไม่ได้นะครับ มาติดตามกันต่อนะครับบ่อแรก บ่อมีปลา บ่อแรกบ่อมีปลา บ่อสองมีบ่อ บ่อสองมีบ่อแต่มีปลาบ่อ อ่า นกพิทิศครับนกพิทิศ หรือว่านกตีตีเตเวต บ่อแรกบ่อมีปลา บ่อสองมีบ่อหรือบ่อมีปลา เช่นกันนะครับ วันนี้เราตาม พลานลงมานะครับพลานลงพลานเอ พลานเอมาจากลุ่ม อ่า ทะเลฝั่งอันดามันนะครับ ตอนนี้เป็นโซนนะครับ โซน คันบอนะครับอ่ามีนกด้วยนะครับมีนกด้วย นกนกนกอย่างแดงอย่างแดง นก นกจันแดงนะไม่ใช่จันแดง นกจันแดงนะครับ ก็ ยังเป็นธรรมชาติอยู่พอสมควรนะครับ อ่าสวน ในเมืองนะครับสวนในเมือง ก็ ตรงนี้ก็เป็นอะไรคันล้อมคันล้อมรอบนะครับ สวนเสร็จ โคกหนองนานะครับ โคกหนองนา เมืองชลเมืองชล บ้านบึงครับ เรามาแล่ บ่อสองกับบ่อสอง บ่อมีบ่อ หรือบ่อมีปลา มีบ่อหรือบ่อมีปลา มีไม้ครับมีไม้ บ่อมีหรือมีบ่อ อ่านูเฮ็ดเฮ็ดอ๋ออะไร ใกล้ป้าเมื่อกี้นะ นกภาพขึ้นมา อ๋อได้ไม่ได้ ได้บ่อได้บ่อ อุ๊ย
ห้อยกามแบบลื้อหน้ายากนะ
เออใส่มีวะ เออ
ถ้ามีแสดงว่าท่านเลย น้ำมันดีที่เมียหนอกเป็นไร หนอกอะไรเนี่ย
นี่
หนอกมันชาไปถึงอ่ะพอตกแดดพอตกแดดมันอา พอมันอาปางมันเรียบร้อย มันบอกว่าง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  ไม่น้อยเหมือนกัน แต่ว่ามันเอาตัวเนี้ยแต่นั่งนั่งห้อยเนี่ยก็ได้ปัด
เออนี่อ้อยอ้อยกาบ
นี่ตรงนี้พวกเราไปงมได้ ตอนนี้
อ้อยกาบน้ำจืดนี่หายากอ่ะ
ตัวตก
อ้อยกาบน้ำจืดนี่หรือว่าอ้อย มันเหมือนอ้อยแมงภูมันเหมือนอ้อยแมงภูอะนะลุงเนาะ
เออเออแต่ว่าเนื้อไม่เหมือนเนื้อข้าวแบบ
เออ
แบบเหมือนห้อยเลยวะ
ต้องอ้อยแมงภูนะครับ
ไม่ใช่ว่าแบบกูนะ มันหรือว่า
ไม่เลย
เนื้อมัน
พ่อมันพ่อมันอ้อยแมงภูอะไรแต่ว่าเนื้ออาจจะ จืดซีดซีดใช่ไหม
เนื้อมันมัน นี่ลงเหมือนงมอยู่นี่ก็บอก
เออ
นี่ข้างๆ
อะไรแบบนั้น นะ ไปบ้างไหม ไปบ้างไหม อันนี้เป็นบ่อในบ่อนะครับ บ่อในบ่อก้องบ่อมีแต่มดขี้บ่อหนึ่งจ้องสามสามบ่อนะครับ สามบ่อบ่อเล็กๆจ้องบ่อ แล้วก็บ่อยาวตรงนู้นอีกหนึ่งบ่อนะครับ อ่านี่บ่อ นี่บ่อเล็กๆนะครับบ่อเล็กๆแล้วก็ตรงนู้นบ่อยาว บ่อยาวตรงนู้นนะครับน้ำไม่ไม่มากนะครับแล้วก็ตรงนู้นก็มีกันคู่นะครับ กันคู่กันคู่ลงไปสระใหญ่อีกที่นะครับ ระบบกุด โขกน่องหน้านะครับผม แล้วก็แก้นเรือลอกไว้กันนะครับไม่รู้ลอกก้นหรือลอกค่อยนะครับ ลอกก้นหรือว่าลอกค่อยนะครับผม มาเลยกันต่อนะครับ โอ้เอ๊ติดท้องครับ นี่ก็แตงกิ่งแล้วนะครับลูกม่วง เลยลูกม่วงเม็ดลุนแล้วนะลูกนะ เม็ดลุนแล้วนู่นลูกม่วง เม็ดลุนแล้วไปแล่ลูกม่วงแต่ยังพอเหลืออยู่มั้งนะครับ กลางสาควาครอบนี่เป็น เป็นกันคู่นะครับ กันคู่ กันคู่กันคู่ กันคู่ กันคู่นะครับ อะอะไรลูก เล่นอ่ะ
ไปชน นั่นตัวนั่นตัว
ไม่ใช่ปลาชอนตรงนี้น่าจะแต่ว่าเล่นกันน่าต้องต้องรวด
ตรงพูดพูดเลย ตรงนู้นก็ชอบนี่ปักปักโต
ก็ไม่รู้ปลาหรือว่าเละตัวตัวเล่นนะครับ อะไรลูกม่วงครับ ลูกม่วง อ่านี่ครอบบ่อยาวนะครับ นี่มาเลยบ่อยาวนะครับ ตอนนี้เรามาจุ่ม บ่อปลามีบ่อหรือบ่อมีปลานะครับ เอาเลยมั้งลูก เอาเลยมั้ง โอเคครับผม อะ สวัสดีครับผม สวัสดีครับ วันนี้เรามาเยี่ยมชมสวนนะครับ สวนชาดเมืองชลนะครับ ชาดเมืองชลแล่ไปแล่บอติเซ่ครับ เออบอติเออบอติเซ่นะ บอติเซ่ว่าปันปลือมั่งนะครับ ซ่องบอถอดไปแล้วสามบอติซ้ำแล้ว อ่ะยังไม่ได้ปลานะครับ มาแล่บอติเซ่กันครับผม